สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องฟังก์ชัน sum average min แล้วก็ max กันนะคะ เริ่มแรกเราจะมาพูดถึงฟังก์ชัน sum กันก่อน ก็คือว่าฟังก์ชัน sum จะเป็นเกี่ยวกับการบวกนั่นแหละค่ะ ดังนั้นเราลองมาหา total ของเซลล์กันดีกว่าค่ะ วิธีปกติที่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องใช้ฟังก์ชัน sum นะคะ ก็คือพิมพ์คำว่าเท่ากับ แล้วก็กดเซลล์ แล้วก็บวก มันจะเป็นการบวกเซลล์ ดูจากสมการก็จะเห็นได้ว่าเป็นการบวกแต่ละเซลล์เข้าด้วยกันนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อบวกกันครบแล้ว ก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะคะ เมื่อเขียนครบแล้ว แล้วเราก็กด enter ค่ะ เราจะได้ผลรวมทั้งหมดมา จากจำนวนที่เราใส่เซลล์ที่เราใส่ไปทั้งหมด ซึ่งจะค่อนข้างเสียเวลาและยุ่งยากค่ะ ดังนั้น sum จะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยประหยัดเวลาได้ค่ะ แต่เริ่มแรกเราจะมาสอนเบื้องต้นของ sum ก่อน ก็คือเมื่อลองเขียนเท่ากับแล้วก็เขียน sum ใส่วงเล็บ จะเห็นได้ว่าจะมีเป็น number หนึ่ง comma number สอง ก็คือจะเป็นการใส่ตัวเลขสมมติใส่สาม คอมมาสอง ใส่วงเล็บปิด enter มันจะเป็นการบวกสามกับสองเข้าด้วยกันนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราใช้เป็นคอมมาอย่างนี้เราก็จะเท่ากับว่าเราต้องนั่งกดเซลล์แล้วก็คอมมาแล้วก็เซลล์ถัดไปเหมือนเดิม ซึ่งก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะคะ แต่ sum ก็สามารถช่วยลดเวลาในอีกเรื่องได้ก็คือเราสามารถลากไปเป็นอย่างนี้ได้ เป็น select ยาวไปเลยได้ มันจะเป็นขอบเขตของมันแล้วก็วงเล็บปิด enter ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันคือ sum จะเอาข้อมูลทั้งหมดใน select เรามาบวกกันนะคะ อีกวิธีหนึ่งในการใช้ฟังก์ชัน sum โดยไม่ต้องพิมพ์ก็จะมีเป็นกดตรงนี้เห็นไหมคะ กด insert function ปุ๊บ แล้วก็เลือกฟังก์ชัน sum จริงๆก็คือเลือกจากใน all ก็ได้ค่ะพอดีนะแล้วก็กด แล้วก็โอเค แล้วก็เลือก range ตรงนี้ ตรงนี้ ก็ enter แล้วก็กดโอเค ก็จะได้เป็นค่าเหมือนเดิมค่ะ และอีกวิธีหนึ่งคือ กดขีดยาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี Auto Sum เรากด Sum ปุ๊บ ค่าผลรวมทั้งหมดจะอยู่ด้านล่างของขอบเขตที่เรา selection พอดีค่ะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันค่ะ ฟังก์ชันต่อไปที่เราจะพูดถึงคือฟังก์ชัน average เป็นฟังก์ชันที่ไว้หาค่าเฉลี่ยค่ะ ขออนุญาตลบข้อมูลเก่าก่อนนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆ การหาค่าเฉลี่ยคือนำผลบวกของค่าทั้งหมดหารด้วยจำนวนของค่าทั้งหมด เราจะมาลองหาของ cost of goods sold กันค่ะ วิธีแรกที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน average ก็จะเป็นใช้ sum วงเล็บ นี่ถึงนี่ ก็คือหาผลบวกทั้งหมดของข้อมูล cost of goods sold แล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมด ซึ่งเราได้แอบไปนับมาก็คือ สิบเก้า ตัวค่ะ กด enter ค่ะ จะได้เป็นค่าเฉลี่ยออกมา เรามาลองใช้ฟังก์ชัน average กันนะคะ ก็เท่ากับ average วงเล็บเปิด จะเห็นได้ว่าเป็น number หนึ่ง number สอง เหมือนกับฟังก์ชัน sum ก็คือมีหลักการเดียวกันนั่นเองค่ะ ถ้าสมมุติเราใส่ ห้า หก แล้วก็วงเล็บปิด เขาก็จะหาค่าเฉลี่ยของ ห้า กับ หก มาให้ ซึ่งก็คือ ห้าจุดห้า ค่ะ ดังนั้นถ้าจะหาข้อมูลของ cost of goods sold เราก็ใช้วิธีนี้ แล้วก็วงเล็บปิด enter ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าออกมาเท่ากันเลยค่ะ หรือจะใช้ insert function ก็ได้ค่ะ ก็จะ insert function จะอยู่ตรงนี้ เหมือนที่แสดงให้ดูใน sum ก็กด แล้วก็เลือก average โอเค เลือกข้อมูลก็จะเป็นตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วก็ enter กดโอเคค่ะ จะได้เป็น average ออกมา หรือจะเป็น auto sum ก็ได้ซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลือกข้อมูลตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วก็กดเลือกตรง auto sum ลงมาเป็น average average ก็จะออกมาตรงบรรทัดต่อจากที่เรา select ไว้ค่ะ ต่อไปจะเป็นสองฟังก์ชันสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชัน min กับ max ค่ะ ลบไปก่อน min ก็คือฟังก์ชันที่ไว้หาค่าต่ำสุด ส่วน max ก็คือฟังก์ชันที่ไว้หาค่าสูงสุดนั่นเองค่ะ อย่างเราต้องการรู้ min ในเซลล์เราก็ต้อง ถ้าตามความจริงแล้วเราก็ต้องนั่งมองแล้วก็นั่งเทียบเอาเองว่าอันไหนน่าจะต่ำสุด หมื่นเจ็ดพัน หรือเปล่า เอ๊ะ มี หมื่นหกพัน นี่นา มันก็จะเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากค่ะ ถ้ายิ่งมีข้อมูลเยอะๆจะยิ่งยุ่งยาก ดังนั้นฟังก์ชัน min จะช่วยคุณได้ค่ะ เขียนว่าเท่ากับ min แล้ววงเล็บเปิด จะเห็นได้ว่ามีเป็น number หนึ่ง number สอง ก็จะเป็นหลักการเดียวกับ sum และ average นะคะ สมมุติเราเลือก หนึ่ง สอง ก็จะเขาจะตัดสินใจมาให้ว่าอันไหนเป็นข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่ากัน ก็จะมาเป็นหนึ่ง อันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นเลือกค่าตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ เขาก็จะหาให้เองว่าในค่าทั้งหมดที่เรา selection ไว้ให้เขานั้น อันไหนจะมีค่าน้อยสุด ก็วงเล็บปิดและ enter ค่ะ อาจจะได้ออกมาเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบห้าจุดสองสอง ก็คือตรงนี้ จะเห็นได้ว่าน้อยที่สุดจริงๆค่ะ ถ้าเราอยากรู้ของ Cost of Goods Sold ด้วยเราก็ลากมาข้างๆ จะเห็นได้ว่าตรง selection มันจะเปลี่ยนไปเป็นของ Cost of Goods Sold มันจะเป็นหลักการของ Excel นะคะ ซึ่งเวลาแบบเราลากมาข้างๆ ตรงกรอบที่เราเลือกข้อมูลไว้ก็จะมาข้างๆตามที่เราลากด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นค่า max ก็คือค่าที่มากที่สุด จะมีหลักการเดียวกับ min แหละค่ะ ก็เป็น max วงเล็บเปิด จะมี number หนึ่ง number สอง ไม่น่าจะต้องอธิบายซ้ำแล้ว แต่จะทำให้ดูแล้วกันค่ะ ก็จะได้ออกมาว่า สอง เป็นค่าที่มากที่สุดระหว่าง หนึ่ง กับ สอง เราก็มาเลือก selection ข้อมูล แล้วก็วงเล็บปิด เขาก็จะเลือกมาให้ว่าในทั้งหมดอันไหนมากที่สุด ก็จะได้เป็นอันนี้ รอบนี้เราก็จะใช้เป็น insert function ค่ะ ก็จะเห็นเป็น max อยู่ตรงนี้ ก็กดโอเค เลือกข้อมูล enter โอเค อ่ะ ขอโทษค่ะ พอดีเลือกข้อมูลผิด จากตรงนี้ ต้องเป็นตรงนี้ถึงตรงนี้ enter ค่ะ min กับ max ก็มีเท่านี้แหละค่ะ หรือจะเลือกตรง auto sum เหมือนเดิมก็ได้ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ ก็จะมีเป็น max แล้วก็มีเป็น min อย่างนี้แหละค่ะ เรื่องที่จะพูดในในวันนี้ก็หมดเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ